ไข่มุกกินนม มื้อนี้เป็นอากาศครึ้ม หนาว เย็นคัก เป็นลมๆ เย็นๆ จั่งฝนสิตกนะ ได้เอางัวเข้าคอกไว้ เข้าเมือบ้านเฮาก็ออกมา แซ่บบ่ไข่มุก ไข่มุกแซ่บบ่ แซ่บบ่ไข่มุกเอ้ย แซ่บบ่ แซ่บบ่ ให้ลูกกินนมพลอย อ้าวนอนแล้วลูกบ่ได้อิ่มอยู่ โอ้ย ไข่มุกบ่ได้กินนมซ้ำ จัดการแม่มึงดูไข่มุก น้องไพลิน น้องไพลิน อย่ากวน